ไปทุกคน นี่ไอ สามคันเวสป้าแล้วก็ Wave Wave สก Wave สองคนไป run-in ชิวๆแล้วกันเดี๋ยวพาเบิ้ลฟังเสียงด้วย ไอ้เหี้ยตัดว่ะไอ้เหี้ยพากู run-in แต่ว่ากูเผลอใส่ชุดเกียร์ด้วย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีช่องช้างซิ่งอีกแล้ว วันนี้เราก็จะไปหา ของกินกันนะเราจะไป run-in นี่ด้วยบักแหลมของเราด้วยนะครับทุกคนบักแหลมห้าเก้าชักเดิมสี่วาล์วของเราโกฟิลเขาก็จะขี่อะไรนะโกโกจะขี่นี่ใช่ไหม ตลอ ห้าสามหัวนูนตลาดทั่วไปที่ ที่แบบดู ห้าสามนะครับน้องๆแต่ว่าดู ดูไปกินเห็นไหมไปกินอะไรก็มีคาบูก็ใหญ่เบ้อเริ่มที่เรายังไม่ประกอบเฟรมกันนี่ก็คือว่ารถมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลองขี่ดูก่อนว่าเกียร์มันครบไหมอะไรไหมยังไงไหมนะครับทุกคนผมพาขึ้นไปฟังเสียงดู นี่นะ อุ้ย อุ้ยยางอ่อน ยางอ่อนนะครับเติมลมก่อน ทุกคนเรารถเราจอดนานเกินไปเราต้องเติมลมมั่งจอดนานจริงนะคุณคนคันนี้ นี่วันนี้เราก็ไปซื้อแผ่นไฟบงไฟเบอร์อะไรมาใส่เป็นที่เรียบร้อยหมดนะสตาร์ทมือเรามันค่อนข้างที่จะเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่าเรากดไดนะครับทุกคน แข็งไว้ก่อนละดีกว่า on เนาะ แต่ว่าแข็งไปมันก็ อาจจะเข้าป่าข้างทางได้นะครับทุกคน เราหักหัวรถไปเลย เฮ้ย เราตั้งรอบไว้ให้มันแบบเดินเบามันจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับทุกคน โอ้ ตั้งรอบเดินเบาอยู่ แต่ว่าเบรกยังไม่ได้ตั้งนี่ เบรกไม่อยู่นี่ โอ้โห ไปทุกคน นี่ไอ สามคันเวสป้าแล้วก็ Wave Wave สก Wave สองคนไป run-in ชิวๆแล้วกันเดี๋ยวพาเบิ้ลฟังเสียงด้วย โหยคัดแข่งวะคันเนี้ย ยังตั้งคายังอะไรยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะทุกคนก็ขอประทานอภัยด้วย รถมัน เพิ่งทำเสร็จเนาะ ยางหน้าก็ค่อนข้างแข็งนิดนึงเดี๋ยวลองขี่ดูว่าจะมีอาการแก๊กอะไรไหมเพราะว่าเรา run-in ครับกะว่า run-in เล่นชิวๆ เดี๋ยวหาลองเบิ้ลฟังเสียงหน่อย เล้าจัด ไปรันอินก่อนละกัน <laughs> อะไรดี <laughs> โกฟิลอยากเอาเหรอน้อง โหพี่ขอโทษพี่ไม่สู้หรอกคันนี้ 53มันแรงโคตร <laughs> เหี้ยเอ้ยรอบน้อยไป มันหมดเร็วเลย <laughs> ไอ้เหี้ยพี่แม่งยกล้อไปลิ เล่นได้เกียร์สองเกียร์นะครับเพราะว่ารถรันอินเนาะยังไม่อยากใส่เยอะเท่าไหร่ แต่เสียงรถผมรู้สึกว่าเหมือนน่าจะน้ำมัน น้ำมันจะ หนาอยู่นิดหน่อยนะ โอ้ เอาไหมล่ะโก เอาสักหน่อยไหมล่ะโก ไอวิวเองเอาสักหน่อยไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้มันหมดหมาก่อน แต่น่าจะสู้มันไม่ได้นะทุกคนสู้มันยากนะ รถมันแรงอ่ะ ปัง เออ รถพี่ยังไม่จูนเฉยๆรถพี่ยังไม่จูนเฉยๆหรอก <laughs> น่าจะได้นะทุกคน พี่ ไม่หนีเท่าไหร่นะไม่หนีเท่าไหร่นะแต่ถ้ามันหมอบเลยก็น่าจะหนีเลยนะ <laughs> ยัดลูก ฮะอันอันนี้อันนี้แรงกว่าเดิมไหม อันนี้แรงกว่าเดิมไหม ฮะ ปัง แล้วมันค้างไหมคันเร่งค้างไหม ค้าง เร่งมันก็คา เดี๋ยวให้ปรับนมหนูอากาศนิดนึง ใช่เราไปหาซื้อของกินนะครับทุกคนไปชิวๆมันช่วงเย็นแล้ว นี่สา ไปแล้วครับไปแล้วครับ ยังไม่ได้ขึ้นไดโน่ไม่ได้จูนเก็บ เอ เอฟ นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปจูนเก็บ เอ เอฟ บ้านพี่แบงค์นะอันนี้ เราไปหาขี่เล่นรันเอ็นลองดู รู้สึกว่าเหมือนรอบมันตัดเร็วไปทุกคนแป๊บเดียวรอบหมดเลยรถยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ชูดดึงเลยนะครับ น่าต้องเพิ่มรอบไปอีก อันนี้รอบเท่าไหร่วะ ไม่ได้ดูด้วยไอ้เหี้ยเร่งเบิ้ลอย่างเดียวไม่ได้ดูอะไรสักอย่าง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณหมื่นห้าร้อยนะครับเพราะว่า หมื่นห้าร้อยหรือหมื่นสองร้อยแหละเพราะว่าไอตอนผมทำห้าเก้าชักเดิมอ่ะ มันวิ่งได้ร้อยหกสิบเท่าไหร่วะ ร้อยหกห้าหรือว่าร้อยหกเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ สปริงวาล์วมันร้องอ่ะแล้วพอเราลองไปมันก็ มันก็ร้องเหมือนเดิมทุกคน ทุกคนเข้าใจไหมสปริงวาล์วร้องแค่ตอนรอบหมื่นสองร้อยพอเลยหมื่นสองร้อยไปมันไม่ร้องนะครับ ผมนี่ปวดหัวเลยนะ แต่พอเรามาทำใหม่นี่ไม่มีร้องนะครับรอบนี้ ไปรันอินชิวๆแล้วกัน ลากัน เดี๋ยวไอ้เหี้ยขอไม่มีรถก่อน มึงเจอกู รถเรารถเราลูกก็เล็กกว่ารอบก็น้อยกว่าทุกคนดูกันดิแล้วมันก็ตัวอย่างเล็กอ่ะผมอย่างอ้วนอ่ะพุงอย่างโต
Oh no!
จะตีได้เหรอ โหรถยังไม่มีเลยอ่ะรอบตัดก่อนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมเปิดรอบไม่เท่าไหร่ผมลืมเหมือนกันแต่ค่อยไปดูนะครับ แต่ไปจูนใหม่เดี๋ยวไปจูนใหม่รอเลย รอเลยนะครับ เย้ ชิวๆกลางหมู่บ้านเราก็จะไปหาซัดลงซัดแรงทุกคนเราไปซัดตึงแบบ ทางลงทางเลี่ยงอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ เออทางที่มันแบบนอกหมู่บ้านอ่ะเราก็ซัดเต็มที่เต็มเหนียวเต็มกราฟเลยแต่เราสู้ไม่ได้หรอกกับฟิวอ่ะ เราก็ยอมยอมมันไป เดี๋ยวเพิ่มรอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกัน เสียงมันได้ปะ แวดไหม โอ้รอบมันตัดเร็วเกินว่ะทุกคน มาแล้ว ไอ้เหี้ยตัดว่ะ รอบตัดรอบตัด เฮ้ยถ้ารถมานะไอ้สัตว์บอกเลย แค่นี้รอบตัดนะ ตัดแบบตัดยับนะทุกคนขนาดรันอินนะนี่ ยังไม่ได้จูนนะนี่ยังตัดขนาดนี้ เหี้ยขี่มันว่ะแค่นี้ ไปเจอกันได้เลยไอ้น้อง พี่บอกเลย ก็ที่ผมบอกนะครับทุกคนว่าทำไมเราต้องเปิดรอบสำหรับคันนี้ก็คือรถคันนี้มันใช้ย่านรอบได้สูงนะครับมันมันแบบแรงม้ามันอยู่รอบท้ายๆแล้วมันใช้ย่านรอบสูงๆนะครับ แล้วถ้าเราเปิดเยอะๆมันจะแบบ ยิ่งเตะเกียร์มันยิ่งจะรับแรงยิ่งจะเดินแรงนะถ้ารถเรามันรอบน้อยอ่ะมันมันไม่สัมพันธ์กับเครื่องยนต์ทุกคนเวลาเราเตะแล้วมันจะกว่ามันจะเดินอ่ะมันจะแบบมันหล่นลงมาเยอะกว่ามันจะโอ๊ตกว่ามันจะแวดอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้แวดท้ายแบบยังหมอบไม่หมดเลยรอบตัดตะดาตะดาตะดา ตะดาตะดาตะดา เฮ้ยขี่รถมาสองสามปีเนี่ยมีครั้งนี้นะรอบตัดเนี่ยเฮ้ย รถพี่มันรอบตัดป่ะน้อง ได้ยินปะ ได้ยินไหมรอบตัดอ่ะเออ นะ ตัด เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขึ้นสเตยเอ้ยเดี๋ยวค่อยเพิ่มรอบเพิ่มรอบไม่รู้ว่าตัดเท่าไหร่แต่ได้จะตัดหมื่นหมื่นหน่อยๆนะทุกคนขี่แบบไม่ต้องกลัวพังอะคันนี้ใส่ได้เต็มเต็มเต็มเหนียว เต็มเบ้วเลย ไอ้เหี้ยพากูรันอินแต่ว่ากูเผลอใส่ชุดเกียร์ด้วยใส่ชุดยุดบ่อด้วย ไปครับ อย่างตึงอะครับน้องๆ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช้างซิ่งด้วยเดี๋ยวเราไปเข้าตะลงตลาดอะไรกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน ถ้ามันมีแสงนะทุกคนโอเค see you again later next time จุกรู